คณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนักปกครองระดับสูงรุ่นที่ แปดสิบสี่ นะครับเดินทางศึกษาดูงานที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อรับฟังบรรยายสรุปนะครับและก็เสริมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ใช้ข้อมูลสถิติและข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data นะครับเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ โดยที่ห้องประชุมโรงแรมแก้วสมุยรีสอร์ทอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีรองศาสตราจารย์ดรชยานนท์ผูเจริญอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับได้เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่คณาจารย์และผู้เข้าร่วม รับการศึกษาอบรมหลักสูตรนักปกครองระดับสูงนปสรุ่นที่ แปดสิบสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับในหัวข้อการใช้ข้อมูลสถิติและกับ Big Data นะครับเพื่อการตัดสินใจเพื่อให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยสามารถนำความรู้ไปที่ได้รับเนี่ยไปต่อยอดพัฒนาการปฏิบัติหน้าที่ราชการซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนต่อไปครับ
สำหรับ Big Data ค่ะก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งแมทภายในองค์กร ซึ่งข้อมูลที่มีปริมาณมากนี้นะคะก็ต้องอาศัยระบบประมวลผลที่มีประสิทธิภาพ สามารถรองรับปริมาณข้อมูลมหาศาลและก็สามารถนำไปวิเคราะห์ข้อมูลในด้านต่างๆ เพื่อใช้ในการวางแผนและก็ตัดสินใจในการดำเนินงานให้ก้าวหน้าต่อไปนั่นเองค่ะ
อืม อืมนะครับ